สวัสดีทุกคน ขณะนี้กำลังจะเดินทางไปที่ออฟฟิศนะคะ สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่แสนที่จะมีความสุขนะคะ เราเลือกที่จะทำงาน เราเลือกที่จะใช้ชีวิตได้นะคะ ไม่ต้องจมอยู่กับสิ่งใดนะคะ ลุกขึ้นมานะคะเช้านะคะลุกขึ้นมาแต่งตัวแต่งหน้าแล้วออกจากบ้าน ไปหาอะไรทำที่มันมีความสุขและสนุกกับชีวิตนะคะ ส่วนตัวแม่นิดนั้นนะคะ วันวันหนึ่งนะคะก็จะมีความสุขกับการที่ได้ไปออฟฟิศได้ไปพบปะผู้คนได้ไปหาลูกค้านะคะ ก็ยังใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิม ไม่ว่าโควิด ไม่ว่าจะอะไรก็ไม่ได้ทำให้แม่นิดนั้นมีความรู้สึกที่เปลี่ยนไปนะคะ อย่าเอาปัญหาเรื่องโควิดมาเป็นปัญหาเลยค่ะ หมดอย่าใช้แนวทางนั้นเลย บางคนนะคะ ชวนมาทำงานบอกรอโควิดหายก่อน โอ้ มึงรอไปเถอะค่ะ ชาตินี้และชาติไหนๆ ก็ไม่มีวันที่จะหมดไปจากโลกใบนี้นะคะ เราจะใช้ชีวิตอย่างไรให้มีความสุขขึ้นอยู่กับชีวิตของคุณนะคะอ่าแม่นิดไม่ได้อยากที่จะไปแทรกแซงความรู้สึกหรือไม่ได้อยากไปแทรกแซงการใช้ชีวิตของแต่ละคนนะคะ แต่เขาบอกได้เลยนะคะว่าชีวิตเป็นของเราเองเรากำหนดได้ค่ะ อย่าให้โควิดมากำหนดชีวิตคุณเลยนะคะ ขอร้องเถอะค่ะ นี่วัยขนาดนี้นะคะหกสิบแล้วนะคะ ชีวิตตื่นขึ้นมายังมีความสุขและสนุกกับงานอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ และทุกวันนี้นะคะ เช้ามาก็ตั้งเป้าชีวิตเลยค่ะ ว่าวันนี้จะทำอะไรนะคะ จะไปพบใคร จะทำยังไงให้มีเงินเพิ่มขึ้นในกระเป๋า จากนั้นแล้วตกเย็นก็หาความสุขโดยการไปออกกำลังกายเข้าฟิตเนสนะคะ ดูแม่นิดสิคะ อายุเท่าไหร่แล้วปาไปเลขหกแล้วค่ะ ยังไม่เคยที่จะใช้ชีวิตไปวันวันหนึ่ง ไม่เคยเอาปัญหาของโควิดมาเป็นปัญหานะคะ โอ้ย เพื่อนฝูงที่ฉันหลายคนนะคะ ไม่ไป ไม่ทำ ไม่เอา รอโควิดหายก่อน มึงรอไปเถอะค่ะโควิดน่ะ มึงรอไปเลย มันไม่หายไปจากไหนหรอก มีแต่มึงนั่นแหละที่จะหายไปจากโลกใบนี้ คือไม่มีจะกินหรือไม่ก็ตายไปเลยนะคะ ลุกขึ้นมานะคะ ลุกขึ้นมาแล้วหาอะไรทำนะคะลุกขึ้นมาแล้วหาอะไรทำ ตั้งเป้าชีวิตให้มันดูดีว่าวันหนึ่งคุณจะหาเงินได้เท่าไหร่ วันหนึ่งคุณจะทำอะไรให้มีประโยชน์นะคะ ไม่ใช่เอะอะอะไรก็ไม่เอาไม่ไปหรอกไม่ออกจากบ้านนู่นนั่นนี่กูละเบื่ออีพวกนี้อีพวกข้ออ้างนะคะ เอาละค่ะ วันนี้วันศุกร์ที่แสนจะมีความสุขนะคะ วันนี้ เก้าโมงครึ่งแม่นิดมีนัดสำคัญที่บริษัทแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสบายๆนะคะ สวัสดีค่ะ